สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ตัว K K K ก่อนอื่นไปดูสิคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง
มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
K.
ไกล
Kettle.
กาต้มน้ำ
Kettle.
กาต้มน้ำ
Kiwi.
ผลกีวี
Kiwi.
ผลกีวี
Knit.
ถักไหมพรม
Knit.
ถักไหมพรม
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
Knife.
มีด
Knife.
มีด
Karate.
คาราเต้
Karate.
คาราเต้
Kite.
ว่าว
Kite.
ว่าว
King.
พระราชา
King.
พระราชา
Koala.
หมีโคอาลา
Koala.
หมีโคอาลา
Key. กุญแจ Key.
กุญแจ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ตัว K เด็กๆหาเจอไหมคะว่าคำศัพท์ตัว K มีในหนังสือมีคำศัพท์อะไรบ้างเอ่ย ถ้าหาเจอแล้วเด็กๆไปฝึกอ่านในหนังสือกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ